คน
ที่
ที่
ผักฝาก
พักทีเอา
สัก
สักบ่อเซียงมา ถ้าไม่เห็น จึงลงมา
จะถามเรื่อง
ครั้งหน้าใครมาให้จุดธูปไหว้ทั้ง ตึง
ไม่
ไม่ใช่มากระชั้นแบบนี้ พระไม่ใช่เพื่อน ถาม
จริง
นะ สักบ่อเซียงจะมา
ไปเลย
เห็นนัด แต่อีมากลับ เพราะไม่เห็นนัดมา นี่จะเจ๋ง
อีเหนื่อย
เหนื่อยนะ ช่วงนี้
ธรรมชาติ